ีท่านหนึ่งซึ่งเขามีรถโบราณอยู่คันนึงซึ่งไปที่ไหนก็ทาให้มันกลับมาใช้งานไม่ได้ไปไม่รู้กี่ช่างแล้วก็ไม่สําเร็จจนมาเจอคนขี้เมาใช่ไหมคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างแต่เป็นคนขี้เมาในหมู่บ้านได้ยินเรื่องนี้เข้าว่าเศรษฐีท่านนี้ไม่สามารถทํารถคันนี้กลับมาขับได้เช่นลุงเที่ยงคนละรา้ายหนุ่มขี้เมาคนนี้ลุงเที่ยงเขาก็ไปดูรถแล้วเขาก็ถือน็อตไปตวง แล้วก็เข้าไปทํขาขันน็อตก็ไปตวงรถคันนี้กลับมาขับได้สตาร์ตติดสตาร์ตติดขับได้อเ <Ừ. S 2> สร็จีถามว่าทําไมรุ่งทาได้แล้วจะคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ <Ừ. S 2> ช่างขีเมาคนนี้คิดค่าน็อตตัวเดียวหนึ่งแสนเหรียญแสนเหนรียญสหรัฐแสนเหรียญสหรัฐโอ้ฐีถามว่าทําไมมันแพงจังช่างคนนั้นก็บอกว่ามันต้องแพงสิเพราะว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยไม่มีใครสามารถทํารถคันนี้ให้กลับมาวิ่งได้ ทไคือกำลังจะบอกว่าไอ้น็อตตัวนั้นเนี่ยไม่ได้มูลค่า3ล้านแต่3ล้านเนี่ยคือมูลค่าของความรู้ที่ลุงขี้เมาคนนี้มีและสามารถซ่อมรถคันนี้ที่คนอื่นไม่สามารถซ่อมได้ได้ซึ่งมันก